พี่น้อง วันนี้ก็ได้เวลามายกดักหนูแล้วครับพี่น้อง <coughs> หลังจากใส่ไว้หลายวัน เงียบกริบหลายวัน วันนี้ก็ มายกแล้ว ติดตัวหนึ่งครับพี่น้อง <coughs> ติดตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ อึ๊บ โอ้โห ตัวยังใหญ่พี่น้องหนูหนูหนู <coughs> เห็นไหมพี่น้อง โอ้ยตกใจเลย <laughs> โอ้ หนูอย่างใหญ่พี่น้อง ตกใจเลยครับเมื่อกี้ ว้าว ว้าว มันคงแบบ ดุมากเลยครับเนี่ยเห็นไหม ว้าว ตัวยังใหญ่ ต้องหาไม้มาตีก่อน <coughs> ตัวยังใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ย น่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่า เมื่อคืนก็ไม่ได้ดูฝนตกหนัก โอ้ หนูยังตัวอย่างใหญ่แล้วครับโหดด้วยครับพี่น้อง น่ากลัวครับ เดี๋ยว หาเหลี่ยมก่อนงั้นมันตีหัวไม่ได้ กดตีดุนๆแล้วขาด มันใหญ่เกินไม่กล้าเอาขาเหยียบครับ นี่ครับพี่น้องตัวอย่างใหญ่เลยครับพี่น้องเห็นไหม คือมันติดจนบวมแล้วเปล่า เดี๋ยวนะ ตียังไงวะ ป๊อป ป๊อป เงียบสักที ติดตั้งนานแล้วติดจนเป็นแผลแล้ว เห็นไหมพี่น้องโอ้ตัวยังใหญ่พี่น้อง โอเคครับ น่าจะได้1แต้มแหละครับแต่ยกยังไม่เสร็จ ตัวยังใหญ่ตกใจหมดเลย <laughs>